มีทุกซีซั่นอ่ะพวกเนี้ยบอกได้ว่ารู้มือครับผมไหนๆแล้ววันนี้ผมก็จะมาพูดถึงว่าถ้าผมเป็น GM เนี่ยผมจะจัดการพวกโยกดาวยังไง มีคนบอกว่าการที่เกมปรับไม่ให้เล่นผ่าน emulator ได้เนี่ยมันป้องกันการโยกดาวได้ ซึ่งถามว่าได้ไหมก็ไปดูกันเอาเองนะเนี่ยเล่นในคอมไม่ได้ก็ใช้โทรศัพท์10เครื่องแทนไง และถามว่าถ้าเป็นผมผมจะแก้ยังไง ทั้งนี้ผมขอบอกว่าเป็นมุมมองจากผู้เล่นคนหนึ่งเท่านั้นนะ บางทีเนี่ยที่ผู้พัฒนาเขาไม่แก้เพราะอาจจะมีเหตุผลบางอย่างก็ได้ อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน แนวคิดของผมเนี่ยก็คือถ้าเราป้องกันการโยกดาวไม่ได้เนี่ยเรามีวิธีหนึ่งนะ ซึ่งวิธีนี้มันจะช่วยป้องกันได้ในอนาคตนะ แนวคิดนั้นก็คือทำยังไงให้การโยกดาวเนี่ยมันเสียเปล่า คือโยกไปแล้วเสียเปล่าไม่ได้อะไรเลยอะ่ะ เพราะว่าทุกวันนี้ส่วนใหญ่พวกโยกกอเนี่ยก็โยกเพื่อเอากอเอาเม็ด ยอมโดนแบน3เดือนปลดมาก็อิสระแล้ว บางคนก็โยกเพื่อขาย ID อ่ะ โดนแบน3เดือนปลดมาก็พร้อมขายเลย เพราะฉะนั้นวิธีจัดการก็คือแบนถาวรไปเลยทำให้ ID นั้นไม่มีค่าไปเลย กอแล้วไงกอแล้วก็ไม่มีค่าเพราะโดนแบนถาวร หรือถ้าคิดว่าการแบนถาวรเนี่ยมันหนักไป อีกวิธีหนึ่งที่ผมคิดก็คืออะไรที่มาจากการโยกเนี่ยลบออกให้หมด ไม่ว่าจะเป็นประวัติกอหรือว่าประวัติการติดเม็ดอะไรแบบเนี้ยถ้ามาจากการโยกก็ลบให้หมด ไม่ก็รี ID ไปอยู่ในจุดที่ก่อนที่จะโยกก็ได้ ซึ่งการทำแบบเนี้ยมันทำให้โยกแล้วได้กอเสร็จ เอ้าก็โดนรีออก โยกแล้วได้เม็ด เอ้าก็โดนรีออก มันก็ดูเสียเปล่าไหมอะคือถ้าทำแบบนี้ได้จริงๆเนี่ยมันก็ทำให้คนไม่อยากโยกกันแล้ว อันนี้ก็เหมือนเป็นวิธีการป้องกันทางอ้อมนะก็คือทำให้คนไม่อยากโยกนะ ถึงแม้ต่อให้โยกได้ก็ตามเพราะว่าโยกไปโดนแบนถาวรบ้างโดนเอาประวัติกอออกบ้างโดนเอาประวัติเม็ดออกบ้างโยกไปไร้ค่า แล้วจะโยกไปทำไม